น น้ำหวานขอนะลูกนะ
เออเออเออ
เออจ้าจ้าหวานจ้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ขัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มะละกอมาเลย
อ่ะพี่มนต์
ไม่ทำงั้นอย่าง
มานี่ลูก เอาอะไรลูก อ่ะ เอาเลือกเอง พอแล้วพอแล้วให้แม่
หน้าหลงใหลกว่าที่เคยช็อกโกแลตซันเดย์ระดับพรีเมียมผสานส่วนผสมชั้นดี
นี่นะเดี๋ยวก่อนนะหนูเอานี้ใช่ไหม เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้
สเวนเซ่นพิสูจน์ของคนรักซันเดย์
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้นะดูก่อน เอานี้ใช่ไหมอันเดียวเลย
สาวน้อย
เอา
พี่มนต์พี่มนต์
วัยทีนผู้เข้าประกวดยังโมเดล 2013 ทั้ง 25 คน โพสท่าน่ารักน่ารักถ่ายทำสูจิบัตร โดยมีแพนเค้กเขมนิจมาให้กำลังใจและ
พี่มนต์มานี่
เห็นปะ
ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ
นางเอกคนสวยแพนเค้กเขมนิจแวะมาเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจน้องๆสาววัยทีนทั้ง
อ่ะ
25 คน
เสร็จยัง
ที่ผ่านรอบแรกการประกวดยังโมเดล
อ่ะต่อเลย
อ่ะต่อเอาอะไรเดี๋ยวนะ
2013 ระหว่างการถ่ายภาพนิ่งสูจิบัตรการประกวดที่ช่องเจ็ดสีค่ะซึ่งแพนเค้ก
จับเป็นๆนะลูก อ่ะ หวานนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่ง
นั่ง
ก็ออกปาก
นั่ง
ลง
ตื่นเต้น
นั่งลง
นั่งลง
แทนน้องๆทุกคน
นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวให้
ไม่ขอ
ที่จะได้
อ่ะ
ไม่ขอ
มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้อาชีพนางแบบและงานในวงการ
เอาอะไรอันเดียวนะเออ
อย่า
บันเทิง
เลือกให้
ดุเขาสิ
เพราะก็เคยผ่านเวทีการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล
ดีๆเลือกดีๆ เอาก่อน
อย่าดุหนูหวาน
มาเช่นกันค่ะ
เอาไหน เอาไหนเลือกมา
น่ารักทั้ง 25 คนแล้วก็มี
เลือกมาอันเดียว
character ที่ดูแตกต่างกัน
เลือกอันเดียว
พี่มนต์อย่ายุ่งเดี๋ยวเขาตีมือนะ
เลือกไวๆไม่เอาเอามานะ
แต่ละคนที่พอใส่ส้นสูงเข้าไปแล้วแบบ
อะไรลูกอ่ะ
กินขาดจริงๆค่ะ คือยุคนี้แพนว่าต้องยกให้น้องๆเขาเลย
อ่ะ
และเสื้อผ้าสีพาสเทลสวยๆ
อ่ะเอาเอา ไปไป
ที่น้องๆ ผู้เข้าประกวดยังโมเดลสวมใส่อยู่นั้นก็มาจากแบรนด์ Baby Rose by Pancake ที่แพนเค้กจัดมาให้นางแบบรุ่นน้องในการประกวดครั้งนี้ได้สวมใส่
เอาอะไร พอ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 นี่กัน พอ เดี๋ยว
เพิ่มความน่ารักสดใสสมวัยกันทั้งในการถ่ายทำสูจิบัตรและใส่โชว์บนเวทีการประกวดรอบตัดสินด้วยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เริ่มประกวดเลยหรือเปล่า ค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วมาตกรอบปีนี้มาชนะก็
<laughs> น้ำหวาน น้ำหวานจ๋า
อ่ะ
นี่เล็กสุดเลยนี่นา12 เป็นไงบ้างคะชอบเดินแบบไหม
ค่ะ ชอบค่ะ ก็ตื่นเต้นก็อยากเจอพี่แพนก็เลยมาเดินแบบ
เสร็จหรือยัง
ได้กำลังใจดีจากไอดอลคนโปรดไปแล้ว
อ่ะ
เสร็จยังอ่ะมานะ
สาวน้อยวัยใสทั้ง 25 คน
ค่ะต่อเลย
เอาอีกอันหนึ่งลูกเป็นๆนะ
เลยโพสท่าได้อย่างมั่นใจไม่แพ้นางแบบมืออาชีพเลยค่ะ
อันเดียวเลือกให้ดีๆ พอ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 ก่อน
ได้แล้วมั้งพี่มนต์
กินละ มันกลืนไปละ
โพสท่าประชันความน่ารักกันไปแล้ว
มานี่
น้องๆว่าที่โมเดลทั้ง
<laughs> หวานคายลูกไม่เอา
ไม่เอาคายออกกลืนไปละ
25 คนก็จะซักซ้อมการแสดงและ
ฮะ
กลืน
อ่าอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงโอเค
ให้กับภาพยนตร์สารวัตรหมาบ้าค่ะ
เรียกว่าเป็นนักแสดงหญิงฝีมือคุณภาพอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทยก็ว่าได้ค่ะสำหรับป๊อกปิยธิดา
อ่ะอันนี้ใช่ป่ะ ที
ที่การันตีความสามารถด้วยรางวัลจากหลายเวที และนี่คือผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดสารวัตรหมาบ้า
โอเค
กับบทบาทของธิดา
น้ำหวาน
ครบแล้วครบแล้ว
ภรรยาที่อยู่เคียงข้างสามีรับบทโดย
น้ำหวาน
อ่ะเดี๋ยวจะให้กินมานะ
ใหม่สมชายค่ะ
หวานนี่
เป็นคนที่ไม่ได้แสดงอารมณ์ออกมากมาย
มานะ มานะ
แต่ว่าความรู้สึกเต็ม
อยากกินก่อนตรงนี้
นิ่ง
เดี๋ยวมีขอถามว่า
แล้วจะคอยดูว่าสามีทำอะไรยังไง
อ่ะให้มันกินได้ให้มันกินได้
เอาหวานนะ
สนุกตรงที่ว่าเราไม่สามารถเดาความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวหรือว่าความเป็น
เดี๋ยว หวาน
เฮ้ยดู
ไปของแต่ละคนใน
เนี่ยนะเนี่ย
มาเนี่ย
เรื่องได้จนกระทั่ง
นั่น
น้ำหวาน
น่าจะถูกใจ
หวาน
ที่
อีกข้างหนึ่ง
เราตอน
โอ้ยอยากกินมาก
ไม่อะไร
ไม่ออก